ต้องไปดูครับ ยังไม่ได้เห็นนกอย่างนี้เลย เฮ้ย ฉลาม โอ้ยนก อะไรเนี่ย อุ้ยบินได้ด้วย โชคดีไว้มา จะฆ่าฉันหรือเปล่า โอ้ย หวัดดีหวัดดี วันนี้ JJ gamer พามาดูเกาะที่อันตรายที่สุดในเกมนี้ JJ จะตั้งเรือครับ ชื่อใหม่ The One Way เพราะว่าเราก็จะไป One Way ครับ คงไม่กลับมา เกาะนี้อยู่ไกลมากเลย ไกลมากจริงๆ JJ ต้องใช้ตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะไปถึงครับ เดี๋ยวเตรียมของก่อน วางเตียง จะได้ฟื้นได้ เราจะตายแน่นอน เดี๋ยวเอาไฟมาไว้ตรงนี้ครับ เผื่อเราต้องการทำกับข้าวหรือว่าทำให้ตัวเองอุ่น หลังนั้น ตู้เก็บของอย่าลืมใส่ล็อกนะครับ สุดท้ายนะครับ JJ จะวางเก้าอี้ จะได้มีที่นั่ง เวลาเดินทางไกล เอาแค่ของเบสิกไปครับ สิ่งหลักๆก็พอ ทิ้งของดีๆไว้ที่บ้านดีกว่าครับ JJ แน่นอนแล้ว เราจะไม่กลับมา นั่นคือสาเหตุที่เราตั้งชื่อเรือคือ The One Way โอเค เดี๋ยวเอาเสื้อผ้านิดหน่อย ไม่ต้องเอาปืนไปนะ แค่เอาของหลักๆครับ เราน่าจะเสียของแน่นอนครับ ครั้งที่แล้วที่ JJ ไปก่อนนี้ ว้าว น่ากลัวมาก พร้อมแล้ว ไปขึ้นเรือได้แล้ว วู้ฮู้ JJ เอา raft ไปนะครับ เพราะว่าสลูปของเราใช้เวลานานมากกว่าจะผลิต แต่ก็เหมือนที่พูด เราจะไม่กลับมา ครั้งที่แล้วไปเกาะนี้นะครับ มีไซคลอปส์สัตว์เยอะมาก เลเวลสูงหมดเลย 75 93 โอ้ แล้วก็ครับ มีทหารผี เต็มเกาะเลย ว้าว รอบนี้นะครับ JJ หวังว่าสามารถปีนบนเกาะได้ แล้วก็ไปดูว่ามีอะไรบนเกาะอีก เราต้องไปทางเวสครับ ตะวันตก นานเลย เดี๋ยว JJ จะไม่หยิบกล่องพวกนี้ครับ เพราะว่าเราคงไม่กลับมาแล้วก็มันจะเสียเวลาอย่างเดียว ที่สำคัญสุดคือ เราจะไปถึงที่นี่ให้ได้ ปัญหาเดียวกับเกาะนี้นะครับ คือใช้เวลานานมากกว่าจะไปถึง ในเวลาเดินทางนะครับ สิ่งเดียวที่เราต้องระวังในเวลานี้คือเรือผีพวกนี้ ถ้าเกิดไปใกล้เกินไปนะครับ มันจะยิงฉันเหมือนครั้งที่แล้ว โอ้ นั่งอยู่ในเรือมีความสุขนะครับ ใกล้ถึงแล้วเนี่ย ว้ายเกาะที่อันตรายที่สุดในเกม จะตายแล้วด้วย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวฟื้นใหม่ก่อนไปถึงเกาะ อุ้ย เรือผีอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราอยู่ใกล้มาก ถ้าเกิดเรือผีนั้นโดนเราตอนนี้ ไม่ดีเลยนะ ใกล้ถึงแล้วเจเจใช้ตั้งหลายชั่วโมง คิดว่าทั้งหมดนะครับ ใช้ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งกว่าจะมาถึงที่นี่ อะไรนั่นน่ะ มีนกครับ นกเบลเลอร์เลย เจเจยังไม่เคยเห็นนกอย่างนี้ อุ้ย อย่าบินไปใกล้ๆ อยากเห็นนะ อยากเห็นนะ ถ้าเกิดไปใกล้เกินไปนะครับ เราอาจจะฟื้นบนเรือไม่ได้ ถ้าเกิดมันสู้กับเราเนอะ ต้องเข้าไปดูให้ได้ เอาอย่างนี้ดีกว่า หยุดเรือแล้วก็ไปว่ายน้ำดู ไป อุ้ยฉลาม โอ้โห โชคไม่ดีเลย ต้องไปถึงนกให้ได้ครับ อุ้ยเร็วๆ นี่จะเป็นวันเวย์ป่ะ ยังไม่ได้เห็นนกอย่างนี้เลย เฮ้ย ฉลาม ไอ้ โอ้ยโดนนก อะไรเนี่ย อุ้ยบินได้ด้วย โชคดีว่ายมา ทำไมดูอย่างนี้ เราจะตายแน่นอนครับ โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้เป็นอาหารฉลาม โอเค รีบเอาเรือไปไกลๆ เฮ้ยหนีนก เห็นไหมครับ ยังไม่ถึงเกาะเลย ตายแล้ว นั่นไง ไซคลอปส์อยู่บนหาด อุ้ย อันตรายมากจริงๆ เดี๋ยวรอให้มันเป็นเช้าก่อน พายุหนักครับ ฝนตกด้วย ซ่อมเรือก่อนนะครับ กว่าจะมาถึงที่นี่ เรือมันเสียนิดหน่อย โอเคครับ ตอนนี้ เจเจมีวิธีที่คิดว่า จะเอาไซคลอปส์มาทุบเรือนี้ เป็นเรือของคนอื่นครับ เจเจจะได้หยิบของของคนอื่นหมดเลย ไม่รู้ว่าทำได้เปล่านะครับ ไม่เคยทำ แต่น่าจะได้เนอะ เฮ้ย งู โอ้โห หนีงูก่อน ไปทางนี้ โอ้โห เห็นไหมครับ ไซคลอปส์ น่ากลัวจังเลยเห็นไหม เฮ้ย มันเห็นฉันจากนี้ได้ยังไง โอ้ย ฉันอยู่ไกลมากเลย โอ้ย งูมาด้วยไอ้ ตายแล้ว โอ้โห มาถึงเกาะไม่ถึง30 วิตายเลย เฮ้ย งู เอ้ย มาหยิบไฟเบอร์ก็ไม่ได้อีก งูอยู่ไหนเนี่ย เป็นงูยักษ์ครับ โอ้โห เกาะดุมาก เจเจจะเข้าไปถึงกลางเกาะได้ไง อยากจะเห็นน่ะ มันมีตึกใหญ่ๆข้างในครับ ตึกของทหารผีแน่เลย โอ้ยงู โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆ ระดับ 69 ด้วย กัดเจเจ2 ครั้งตายเลย ต้องระวังแน่ เฮ้ย หนีไปทางนี้ก่อน โอ้ ทางนี้มีไซคลอปส์ ทางนู้นมีนก โอ้โห ไม่ปลอดภัยเลย ทำไมไซคลอปส์นี่เป็นสีแดงจังเลย เดี๋ยวไปดูหน่อย เฮ้ย ดูสิครับ มันไม่เห็นเจเจ ถ้าเกิดยืนข้างหลังมันอะ ตาเดียวของมันเห็นไม่ได้ เห็นไหม โอ้ ไปใกล้ๆเลยได้ไหม เอ้ย เจอฉันแล้ว ไอ้ โอ้ โอ้ย นี่ โอ้ย โอ้ย ไม่ไหว เป็นเพื่อนกันไม่ได้เหรอ อย่าตีฉันนะ โอเค ถึงเวลาแล้ว เราจะเรียกไซคลอปส์มาทำร้ายเรือนี่ เร็วเร็วเร็ว อุ้ย ไม่ทันไม่ทัน ไปใต้น้ำเลย นี่ตีเลย มันไม่ตีเรือครับ ว่ายน้ำเหรอ โอ้โห ตัวเบลเลอร์อย่างนี้ มาลึกๆเลย อุ้ย ทำไมปลาต้องมากัดตอนนี้ โอ้ ชีวิตจะตายแล้วเนี่ย ฉันหมดแล้ว โอ้ น่ากลัวจังเลยครับ มันว่ายน้ำเก่งด้วยนะ โอ้โห ดูตามมันสิ ไอ ลองชกมันดู โอ้ย มาทางนี้ก่อน ไม่อยากไปที่ตื้นเกินไปครับ โอ้โห ชกไม่ได้ อุ้ย กลับไปแล้วเหรอ กลัวเหรอ <laughs> สงสัยมันเหนื่อยแล้วครับ เฮ้ย มาอีกแล้ว ว่ายเรื่อยๆ กระดูกหักครับ โอ้โหระดับ69เหมือนกัน นี่ชก ไม่ได้ โอ้ ทำยังไงดีเนี่ย ตีฉันไม่ได้เพราะว่าว่ายน้ำไม่เก่งเหรอ <laughs> เจเจหมดพลังแล้วครับจะจมน้ำแล้วเนี่ย โอ้ย ฟื้นใหม่ดีกว่าครับ ไซคลอปส์หนีไปแล้วด้วย โอเค ไซคลอปส์ยังอยู่ในน้ำมันมีเรืออยู่ตรงนั้นครับ มานี่เร็ว มานี่มานี่ นี่คือวิธีฟาร์มครับ มาทำร้ายเรือคนอื่นและขโมยของ มานี่เลยนี่ เห็นไหมครับเรือหักแล้ว โอเค ตอนนี้แค่ต้องว่ายกลับไป ของน่าจะเต็มพื้นครับ นี่ไง เจอแล้ว โอ้โหของเต็มเลย ว้าว ได้ทองด้วย โอ้โหดีมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเรืออย่างนี้อีกไหม เดี๋ยวเรียกไซคลอปส์มาทำลายให้ โอเค อีกเรือหนึ่งครับล็อกไว้อยู่ โอเคเรียกตัวไหนดี ตรงนู้นมีจระเข้ นี่ไงนี่ไง เฮ้ย เสือ โอ้โห มาอีกแล้ว เราต้องลากเสือไปไกลจากนี้ครับ ไม่งั้นไม่ไหวแน่ มาเสือไปว่ายน้ำกัน โอเค เสือตามมาเก่งเลย เอามาเลยครับมานี่มานี่ เกาะนี้อันตรายมากเลย จนที่เจเจต้องลากสัตว์ไปไกลๆครับ มิงั้นเราจะทำร้ายเรือไม่ได้โอ้ฉลามมาอีก โอ้โห ทำไมตามมาถึงนี่ รีบขึ้นเรือก่อน วิ่งขึ้นเร็วๆฉลามตามมาอยู่โอ้นั่นไง เจอแล้วเจอแล้วมานี่มานี่ ฉันหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย ดำน้ำดำน้ำ โอ้พลาดเฮ้ยโดน นี่ไงใกล้มาก ตีเรือเลย โอ้ย ไซคลอปส์ตัวนั้นระดับ90เลย ไม่เป็นไรตอนนี้มันอยู่ข้างเรือแล้วโอ้ยฉลามอีกแล้ว โอ้ย โดนกัด ไม่เป็นไรครับ อะไรเนี่ย ฉลามติด <laughs> ติดอยู่ตรงนี้เหรอ มาแล้วมาแล้ว แค่แอบเข้าหลังตู้ นี่ไงจะทำร้ายตู้นี้ให้มันหน่อย นี่ เรือแตกอีกแล้วครับ โอ้ยฉลาม โอ้ยต้องลากฉลามไป แล้วก็ลากไซคลอปส์ด้วย โอ้โห ลากทุกอย่างไปเลยครับ เราจะได้ว่ายน้ำไปปลอดภัย และหยิบของ ไม่น่าเชื่อเรามาก่อนนี้ แล้วก็เราได้ของเยอะแล้ว โอ้มีปลามากัดด้วย โอเค กลับมาดูว่าได้อะไรบ้าง นี่ไงกอง นี่คือวิธี PVP ครับ ในเซิร์ฟ PVE มีอะไรเนี่ย โอ้โห ของเต็มเลย อุ้ยหนักเกินไปว่ายน้ำไม่ได้ เดี๋ยวทิ้งของก่อน กลับมาที่เรือแล้วครับ มีพายุหน่อย เดี๋ยวเราจะกลับไปทำร้ายเรือเพิ่ม เดี๋ยวค่อยไปดูเรือผีก่อน คราวนี้ไปไกลๆเลย โอ้ เรือผีทำเสียงดูจังเลย โอ้ว้าว น่ากลัวจริงๆเลยครับ ตัวนี้เป็นสีแดงด้วย ปกติมันเป็นสีเขียว ลองไปชกดู น่าจะไปชกไหมเนี่ย มันไม่น่ายิงฉันได้นะ นี่ ตายเลยครับเรือผี โอ้ โอเคครับคราวหน้าอย่ามาชก <laughs> มีเรือจมอยู่ครับ สงสารเขามากเลย ไม่น่าเอาเรือมาก่อนนี้ โอเค มีเรือสองลำเลย เดี๋ยวเรียกไซคอปมา ไม่น่าเชื่อว่ามันสามารถเห็นเราไกลขนาดนี้นะ มาแล้วมาแล้ว เอาเลยสองลำเลย นี่ โอ้โห ได้ของแน่ครับคราวนี้ โอเคไว้มาดูแล้ว นี่ไงกอง มีอะไรบ้าง อุ้ยทำไมหยิบยากจังเลย อุ้ย โดนเสือ ยังไงเนี่ย ได้แล้ว โอเคไม่ได้เยอะมากครับ ขึ้นมาบนเรือนี้ก่อน ฉลามเต็มเลย โอ้ย เขาทิ้งของเต็มเลย อู้ เจเจจะหยิบหมดเลยครับ โอ้โห ใครจะมาลืมของเยอะอย่างนี้ เฮ้ยไซคลอป มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยเรือจะพังแน่โอ้โหเรือเกือบพังครับ ว่ายน้ำไปก่อนว่ายน้ำไปก่อน อุ้ยเขาทิ้งกองเปิดไว้ ไม่จำเป็นต้องพังเรือนี่ โอ้ย กลับมาอีกรอบครับ คราวนี้หยิบของเร็วๆ แล้วก็กลับไปที่เรือ โอ้โห ตู้แตกหมดเลย โอ้โหนี่ไงครับของเต็ม โอเคฝนตกหนัก เดี๋ยวรอตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำสิ่งที่สนุกมาก ถึงเวลาที่เราไปดูกลางของเกาะแล้ว นี่ไง อะไร เฮ้ยทหารผี โอ้โหทั้งฝูงเลย อุ้ย โอ้โห มีกี่คนเนี่ย โอ้โหโดนธนูยิงตายครับ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวคราวนี้ เราจะเอาอุปกรณ์ปีนภูเขาครับ นี่ไง พร้อมแล้ว ไป โอ้ยมีผีอยู่แถวนี้เมื่อกี้ นี่ไงมาอีกแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ย ไม่น่าเลยไม่น่าเลย โอ้โหมันยิงอยู่ครับ มีงูด้วย เดี๋ยวจะปีนตรงนี้เลย เร็ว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  ขึ้น ไปอีก ปลอดภัยยังเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ยได้ยินเสียงงูเต็มเลย โอ้โห มันตามเราอยู่ครับ เดี๋ยวต้องรีบขึ้นภูเขานี่ ถึงจุดพักผ่อนแล้ว เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โห มีแต่ไซคลอปส์เต็มเลยข้างล่าง ทำไมน่ากลัวอย่างนี้ครับก่อนนี้ โอเคขึ้นไปอีก เสียงอะไรนั่นน่ะ มีคนยิงกระสุนครับ ได้ยินไหม อยู่ตรงไหน เอาไปต่อ นั่นไง เสียงคนยิงแน่ สงสัยเจเจไม่ได้เป็นคนเดียวอยู่บนเกาะนี้ เราอาจจะมีเพื่อนครับ อุ้ยหมดพลังแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราใกล้ถึงข้างบนแล้ว อีกนิดเดียว อุ้ย ไม้ของฉันหัก โอ้โห เปลี่ยนไม้พอดี ชีวิตจะหมดแล้วนี่ สงสัยปีนขึ้นไปไม่ได้แล้ว โอ้ยต้องหล่นลงไป เฮ้ย อะไรวะ มาหลับตรงนี้ มาหลับได้ยังไงครับ โอ้โห หลับลอยภูเขาเลย นี่ไม่ได้เป็นเวลานอนนะเว้ย โอเค เดี๋ยวเราต้องกระโดดลงครับ เดี๋ยวเจเจจะไปเอาไม้ปีนอีก แล้วก็ต้องปีนอีกรอบแล้ว เอาลงไป โอ้โหไม่ตาย โอ้ยไซคลอปสองตัว โอ้ โอเค เอาไม้ปีนไปหมดเลย คราวนี้ไม่หักแน่ โอ้ทำไมมีพายุอย่างนี้ เดี๋ยวต้องรอให้พายุไปก่อนครับ โอเคครับ คราวนี้เราจะขึ้นไปดูแล้ว ตึกของผีคือใคร มีตึก3ตึกเลย แน่นอนว่าทหารผีอยู่ที่นั่น เสียงงูเรื่อยๆ มาจากไหนไม่รู้ นี่ครับ คือตึก เดี๋ยวเราไปสุดๆก่อน ตึกนี้เป็นบ้านของผีครับ อุ้ย มีเสือข้างล่างนี่ โอ้โห ไม่มีสักจุดปลอดภัยเลยเนี่ย ขึ้นภูเขาสูงอย่างนี้ยังมีเสืออีก ว้าว วิวจากข้างบนนี้สวยมากเลยครับ ไม่น่าเชื่อเกาะนี้เป็นเกาะอันตรายที่สุดในเกมนี้ แต่ว่าจากมุมนี้ดูสวยนะครับ สงสัยจริงๆว่าในตึกพวกนี้มีอะไร เดี๋ยวปีนลงไปดูไหม โอ้โห เสียงงูเรื่อยๆเลย อะไรนั่นน่ะ เสียงเหมือนยักษ์ครับ น่าจะเป็นตัวไซคลอปส์เดี๋ยวลงไปอีกดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ผีฟื้นขึ้นมาครับ ไปจากนี่เร็ว อะไรวะเนี่ย ลงไปแป๊บนึงแล้วก็ผีขึ้นมาจากดิน มีงูด้วย โอ้ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวรีบขึ้นไปก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย โชคดีจังเลย ทำไมเกาะนี้อันตรายที่สุดอย่างนี้ ไม่ไหวแล้วเนี่ย อุ้ย ลุน หนีได้ไหมเนี่ย อุ้ย โดนจับอีกที่ ต้องหนีให้ได้ โอ้ ไม่ไหวครับ เกาะที่อันตรายที่สุดในทะเล ถ้าเกิดทุกคนชอบวิดีโอนี้นะครับ ช่วยกดไลค์และก็ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ JJ gamer เจอกันใหม่